ทรงเปรียบเทียบ รากฐานที่สำคัญ และโดยเฉพาะรากฐานของชีวิตครอบครัวคือรากฐานของบ้าน รากฐานของบ้านนั้น มันเป็นสิ่งที่ ทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิก จะพังทลายครอบครัวจะแย่หรือจะดีก็อยู่ตรงที่รากฐาน ในความเชื่อของเราคริสตชน รากฐานที่สำคัญนั่นก็คือผู้ที่ฟัง วาจาของเราและปฏิบัติตาม นั่นก็คือความเชื่อที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นรากฐานที่สำคัญ เราจึงรับรู้ว่าบ่อยครั้ง การสร้างเรือนหอหรือการสร้างบ้าน แม้ว่า จะเข้มแข็ง แม้ว่าจะสร้าง ด้วยราคาหลายสิบล้าน แต่รากฐานความผูกพัน ไม่แน่นแฟ้น บ้านหลาย สิบล้านนั้นก็อาจจะพังทลายลงได้ชีวิตครอบครัวแตกแยก เมื่อชีวิตครอบครัวแตกแยกบ้านก็ไม่ใช่บ้านแล้ว นั้นพระเจ้าจึงเน้นย้ำว่ารากฐานที่สำคัญคงไม่ใช่อยู่ที่ เงิน หรืออิฐหรือปูนที่สร้างเป็นตัวบ้านแต่รากฐานสำคัญคือความผูกพันระหว่างเรากับพระระหว่างสมาชิกในครอบครัวที่เป็นพื้นฐานของบ้าน บ้านแม้ ราคาไม่แพงแต่รากฐานดีนั่นคือความผูกพันในครอบครัวมันก็สามารถทำให้ชีวิตครอบครัวหรือบ้านหลังนั้นอยู่กันจนกว่าชีพจะหาไม่ วันนี้เราจึงพร้อมใจกันมาสวดขอพรจากพระเพื่อให้สมาชิกในบ้านในบ้านหลังนี้ไม่ว่าใครที่เข้ามาจะได้พบรากฐานที่สำคัญของบ้านและทำให้บ้านหรือครอบครัวนั้นมั่นคงถาวรตลอดไปขอพรพระเพื่อบรรดาสมาชิกทุกคนจะได้พบสันติสุข ให้เราขอพรจากพระเจ้า